แอร์นิวซีแลนด์ในที่สุดก็ประกาศตัดสินใจปลดพนักงานครั้งที่ 2 ครั้งนี้เกือบ 400 คนนะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
อ๋อมันก็ต้องอ่านนะฮะแอร์นิวซีแลนด์ในที่สุดก็ประกาศตัดสินใจปลดพนักงานครั้งที่ 2 ครั้งนี้เกือบ 400 คนนะครับ สายการบินแอร์นิวซีแลนด์เนี่ยเป็นสายการบินแห่งชาตินะครับลักษณะเครื่องบินของเขาก็จะเป็นสีที่แบบดูแบบทะมึนนะฮะแต่ว่าดูแล้วเป็นสัญลักษณ์ชัดเลยนะฮะคือลำตัวมีขาวกับดำแล้วก็ปีกบนให้เป็นหางตั้งนี่จะเป็นสีดำนะครับแอร์นิวซีแลนด์เป็นสายการบินแห่งชาติของนิวซีแลนด์เนี่ยได้ประกาศปลดพนักงานอีก 385 คนนะครับซึ่งการปลดพนักงาน 385 คนนั้นจะทยอยปลดจนถึงสิ้นเดือนธันวาคมก็คือวันที่ 30 ธันวาคมนี้ก็มีเวลาอีกประมาณ 3 เดือนครึ่งที่จำนวนพนักงาน 385 คนของแอร์นิวซีแลนด์นั้นจะตกงานนะครับเหตุผลก็เพราะว่าในเหตุและผลที่ผู้บริหารระดับสูงของแอร์นิวซีแลนด์ให้ก็คือว่ายังคงมีจำนวนพนักงาน นะที่เกินกว่าความจำเป็นในการให้บริการการบินในขณะนี้ พูดง่ายครับคนมากกว่างานนะ จากการที่มีคนมากกว่างานตรงนี้เนี่ยก็เลยทำให้เป็นหนึ่งในเหตุผลที่เขาจำเป็นต้องปลดส่วนเหตุผลที่2นี่เขาบอกว่า ตลาดการบินและการเดินทางระหว่างประเทศไม่ฟื้นตัวอย่างที่ได้มีการประเมินเอาไว้แม้จะเป็นในกรณีที่เลวร้ายที่สุดโอ้โห นี่ขนาดประเมินกรณีที่เลวร้ายที่สุดก็ยังสถานการณ์จริงก็กลับเลวร้ายกว่ากรณีที่เขาประเมินว่าเลวร้ายสุดๆแล้ว ถามว่า ประธานเจ้าที่บริหารฝ่ายปฏิบัติการของสายการบินแอร์นิวซีแลนด์เนี่ยนะครับ เขาบอกว่าจุดหนึ่งเลยคือเส้นทางการบินจากประเทศนิวซีแลนด์ที่บินตรงขึ้นไปถึงทวีปอเมริกาเหนือถ้าพูดถึงทวีปอเมริกาเหนือก็หมายถึงว่าเป้าหมายอยู่ที่สหรัฐอเมริกาหรือแคนาดานั่นแหละครับเขาบอกว่าเส้นทางพวกนี้จริงๆแล้วเนี่ยถูกหมายมั่นปั้นมือว่าจะกลายเป็นเส้นทางบินแรกๆที่เข้ามาฟื้นตัวให้กับรายได้ในภาพรวมของแอร์นิวซีแลนด์ แต่ปรากฏว่าพอเอาเข้าจริงๆเนี่ยการฟื้นตัวในเส้นทางบินตรงนี้กลับมีความต้องการในการใช้บริการการเดินทางบินโดยแอร์นิวซีแลนด์ระหว่างทวีปอเมริกาเหนือลงมาสู่ทางด้านของโอเชียเนียเนี่ยต่ำกว่าที่คาดไปเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางบินหรือจำนวนเที่ยวบินที่ไปถึงลอสแอนเจลิสที่ LAX ก็คือสนามบินนานาชาติลอสแอนเจลิสหรือแม้แต่ อีกเมืองหนึ่งที่บินไปถึงก็คือซานฟรานซิสโกในรัฐแคลิฟอร์เนีย ล่าสุดเนี่ยนะครับทำให้แอร์นิวซีแลนด์จำเป็นต้องถอดเก้าอี้บนเครื่องบินทั้งหมดออกเพื่อปรับเครื่องบินเชิงพาณิชย์ที่รับผู้โดยสารกลายไปเป็นเครื่องบินขนส่งสินค้าที่เรียกว่า cargo โดยชั่วคราวนะ ทีนี้การกลับไปบินเป็นเส้นทางเพื่อขนส่งสินค้านั่นก็เพื่อว่าหวังให้มีรายได้เกิดขึ้นกับธุรกิจสายการบินครับเพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยครับเครื่องก็จอดอยู่เฉยๆแถมบินก็บินต่อไม่ได้ดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดตอนนี้ก็คือ ข้าวของสินค้าต่างๆมันยังพอเดินทางกันได้ก็ทำให้แอร์นิวซีแลนด์จำเป็นต้องมีการปรับตัวอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับปรากฏว่าผลการดำเนินงานในช่วงของไตรมาส หรือว่าปีงบประมาณ 2020 ของแอร์นิวซีแลนด์นั้นเป็นผลประกอบการที่ออกมาขาดทุนพุ่งสูงจริงๆครับปีงบประมาณ 2020 ของแอร์นิวซีแลนด์นั้นมีผลการดำเนินงานขาดทุน 87 ล้านดอลลาร์สหรัฐคือขาดทุนสูงถึงกว่า 2,784 ล้านบาท เมื่อเปรียบเทียบกับปี 62 ปีงบประมาณ 62 ซึ่งตอนนั้นเนี่ยแอร์นิวซีแลนด์มีรายได้ 387 ล้านบาท หรือกว่า 12,000 กว่าล้านบาท แต่ปีนี้กลับกลายเป็นขาดทุนถึง 2,784 ล้านบาทนะครับ ก่อนหน้านี้ แอร์นิวซีแลนด์เคยปลดพนักงานไปแล้วนะครับ 4,000 คนในเดือนมีนาคม ตอนนั้นเนี่ยก็คือเริ่มเจอภาวะโควิดใหม่ๆเลย แล้วเขาก็ชัดเจนเลยครับว่าเมื่อสถานการณ์มันคุมมาอย่างนี้เนี่ยการปลดพนักงานได้เร็วที่สุดเนี่ยถือว่าเป็นการ save และดูสถานการณ์หลังจากฝุ่นตลบแล้วให้มันเคลียร์นะฮะก็เลยทำให้มีจำนวนพนักงาน 4,000 คนของแอร์นิวซีแลนด์ตกงานไปแล้วเมื่อมีนาคมนะครับและนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับในจำนวน 4,000 คนที่เคยปลดไปเมื่อเดือนมีนาคมเนี่ยเป็นพนักงานที่ต้องทำการบินหรือปฏิบัติการบินหรือให้บริการบนการบินในเส้นทางระยะกลางถึงยาวถึง 900 คน นั่นก็แสดงว่าเส้นทางบินในระยะกลางและยาวซึ่งเป็นตัวทำเงินและสร้างรายได้หรือสร้างกำไรให้กับทางด้านของแอร์นิวซีแลนด์นั้นณจนถึงนาทีนี้ไม่ฟื้นตัวเลยครับซึ่งก็กลายเป็นเรื่องหนึ่งที่ทำให้แอร์นิวซีแลนด์ก็จำเป็นนะฮะรวมถึงจะบอกว่าจำใจก็ไม่เชิงแต่ว่าจำเป็นจริงที่จะต้องมีการปลดตรงนี้เพื่อที่ใช้องค์กรของเขานั้นไปต่อให้ได้นะครับ ก็เนี่ยครับมันก็เป็นวงการของที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักหนักหนักสาหัสเลยนะครับสำหรับเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวโรงแรมนะครับรวมถึงของธุรกิจสายการบินด้วยนะครับ